สวัสดีครับเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ พัช
and
พิช
Happy Love Channel นะครับ วันนี้พวกเราก็จะมา
รีวิวกล่องของขวัญที่เราซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วเรามาดูกันเลย
อันดับแรกคือ กล่องเฮฮานะครับนี่ครับ
ก็คือลุ้นรับโชคมากมาย กล่องละห้าบาทนะคะ
อะไร
เดี๋ยวให้น้องพีชแกะ
นี่ครับกล่องละ
ว่าอันนี้เป็นของน้องพีชนะ แกะเลยน้องพีช
คืออะไรคืออะไรเรามาดูกันอู้มงกุฎเหรอ ใช่ไหมอุ้ยมงกุฎทุกคนดู มงกุฎเป็นสีม่วง สวยงามมาก แล้วเดี๋ยวจะมาเก็บของ
อันดับที่สองก็คือของน้องพันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะของน้องพันกันเลย โอ้ยแกะยังไง
ใช่ไม่ใช่แกะด้านนี้เหรอโอ้แกะด้านนี้
เออเดี๋ยว
ตุ๊กตาหมีกล่องนี้ตุ๊กตาหมีสุดโปรด
สวัสดี ฉันชื่อหมี แน่เราได้แล้วก็คือสร้อยนะคะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว
มองเห็นไหม
เรามองเห็นปะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ แกะให้ดูนะ นี่เราจะไปเอาให้แฟนเรานะ ให้จริงๆ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมดูหลังมือเราก็รู้แล้วนะ คือมันจะเป็นสร้อยปลอมอ่ะ มันอ่ะ เดี๋ยวลอง
หัวใหญ่เกิน
แดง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 น่าจะเป็นสร้อย แล้วก็แหวนหนึ่งวงแหวนหนึ่งวงสวย น่ารัก เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปก็คือของน้องพีนะคะ อันนี้คือของน้องพี
อันนี้ก็เป็นไรเนี่ยไม่รู้เลยยังไม่แกะคืออะไรแทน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 
มงกุฎอีกแล้ว
อะไรเนี่ยมงกุฎอีกแล้วโอ้ทำไมได้แต่มงกุฎเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะอันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปหัวใจนะตรงเนี้ยนี่ก็น่าจะห้าบาทนะ
อืม
กล่องมันตั้งห้าบาท
เดี๋ยวเรามาดูอย่าง
พี่พันนะคะ
เรามาดูของฟ้าบ้างนะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
มงกุฎอีกแล้ว
ดูนะ แต่อันนี้เป็นสีขาวสวยน่ารัก
สีเงิน
เออสีเงินอะออกสีขาว
สวยม ก อันนี้ก็เป็นรูปอะไรอ่ะ
มัน ดูเหมือน
เป็นรูปเหมือนเพชรเหรอ
เหมือนมงใช่
เพชรเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะ เป็นสมุด
ท่าแรนะคะ ก็จะเป็นสมุดแบบนี้นะคะ
นะ ระบายสีนะคะ นี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ นี่เราจะมาเปิดกันเลย เปิดกัน เปิดกัน นี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ อ่า มีสติกเกอร์ด้วย อู้ สติกเกอร์มีแต่อันสวยๆเลย ดูสิ สวยมาก ไป อันนี้หน้าอะไรเนี่ย หน้าหลังก็จะเป็นอะไร องุ่น องุ่น อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูของพักกันเลย
มาเลย
ก็คือแท่งนะคะจะเป็นรูปสัตว์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลย อันนี้จะเป็นรูปกวางนะคะ รูปกวาง แล้วตรงกลางนะ เปิดไปเรื่อยๆมันก็จะมีหน้าสวยๆนะ
ก็
อันนี้จะเป็นสติก้เกอร์สวยมาก
อู สวยมาก
สวยมาก เหมือนมันไม่เข้ากับหน้าเปลือก เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลังกัน
ด้านหลังก็จะเป็นเสือ
ว้าย เป็นเสือวัววัวนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้น้องพัดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์
นะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะท้าเราก็คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปกันเลยนะคะ งั้นวันนี้ไปอีกรอบนะ ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย